ไปต่อข้อแปดครับ ว้าวข้อนี้ โจทย์ถามว่าข้อใดนะครับไม่ใช่เรื่องการจัดระเบียบสังคมนะครับไม่ใช่เรื่องการจัดระเบียบสังคม หนึ่ง การมีค่านิยมในความร่ำรวย ไม่ว่าจะได้ทรัพย์สินมาโดยวิธีใด ข้อสองครับการหาสามีและภรรยาที่มีความซื่อสัตย์ต่อคู่สมรส โดยไม่ยกย่องผู้อื่นฉันภรรยาหรือ สามี ข้อสามครับ ความเป็นผู้มีความกตัญญู โดยบุตร จะต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา ข้อห้าข้อสี่ฮะการปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะก่อให้เกิดความปลอดภัย ข้อห้าการมีกฎหมายเรื่องการศึกษาภาคบังคับ ก่อนอื่นเลยต้องเท้าความคำว่าจัดระเบียบสังคมก่อนทำไมต้องจัดระเบียบสังคม คืออย่างนี้ฮะสังคมอ่ะมันเกิดจากกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ดังนั้นปกติแล้วสังคมต้องวุ่นวายครับ สังคมมันมีความวุ่นวายอยู่แล้ว เมื่อมันวุ่นวายนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดระเบียบสังคมเพื่อให้อยู่ในร่องในรอยของกรอบที่วางไว้ อ่าแน่นอนการจัดระเบียบสังคมเป็นเรื่องใหญ่เลยครับน้อง เมื่อวุ่นวายใช่ไหมก็ต้องจัดระเบียบครับ จัดระเบียบเพื่อควบคุมพฤติกรรมที่มันเบี่ยงเบนไปพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับพฤติกรรมนั้นมันดู ส่งผลต่อ ความ สั่นคลอนความมั่นคงต่างๆก็จะมีการจัดระเบียบครับซึ่งการจัดระเบียบทางสังคมนั้นจะกระทำการ ผ่านอยู่สามตัว ตัวที่หนึ่งครับการจัดระเบียบจะกระทำการผ่านบรรทัดฐานทางสังคม แน่